ตามีอะไรแนะนำไหมสำหรับ แฟนช่องเนี่ยที่ จะทำยังไงเสริมบารมีให้ ให้ถูกมีโชคมีลาภบ้าง
มันจะเสริมยังไงได้ก็เกี่ยวกับดวงชะตาของเรา
เสริมดวงเสริมชะตา
เออเสริมเสริมไปให้มันมีได้ก็ ทำก็ได้ก็ มันสุดแล้วแต่ดวงของเรา เสริมได้ก็ไม่ขึ้นก็มีคนคนเสริมมันขึ้นก็มี
อืมเสริมได้ก็ไม่ขึ้นถ้าคนเสริมแล้วแต่ดวงเสริมเสริมได้ก็ไม่ขึ้นถ้าไม่มีดวง
เออ ไม่ขึ้นไม่มีดวงไม่มีโชคไม่มีลาภ
ครับ
เสริมได้ก็ไม่ขึ้น
อืม
คือดูแต่เราไปหาปลาด้วยกันเนาะ หว่านแหด้วยกันแหเขายังถูกแหเราไม่ถูก คือดูเปรียบเทียบจำนี้ก็พอ ก็คือยังมุงเขามาใส่มองคือกันแหละ มองคือกัน ตาคือกันไอ้ยาวเท่ากัน มองเขาทำไมเขาถูกหลายมองเราทำไมมันถูกไม่หลายเท่าเขา
ครับ ตานี่ปกติซื้อซื้อซื้อลอตเตอรี่ซื้อเลขซื้ออะไรไหมปกติเป็นคนซื้อไหมครับ
ตาไม่เคยซื้อหรอก
ตาไม่ซื้อทำไมทำไมตาตาบอกได้ไหมว่าทำไมตาถึงไม่ไม่ซื้อ
ที่ซื้ออย่างนั้นน่ะตาฝันแล้วน่ะเลยหยุดซื้อน่ะ
ฝันแล้ว
ครับ
ฝันว่ายังไง
บอกก็บอกว่าฝัน ตะกี้ซื้อเนาะฝันได้เลขปั๊บซื้อ เลขสองตัว ขายไก่ซื้อตัวละร้อยตัวละร้อย
โอ้ขายไก่ซื้อเลย
เออขายไก่ซื้อเลยย้อนอยากถูก
อยาก อยากถูกขายไก่ซื้อ
ครับ แม่นแต่นั้นแม่นพูดเลยนะนี่นะ
โอ้
ตาตั้งแต่เป็นหนุ่มเป็นนี่นั่น ตาตั้งแต่เงินใช้เงินสลึงตามีเงินเป็นพันไหน
ครับ
อืม คือว่าสู้ มาหนักสู้ไม่เคยถอย
อืม
ที่เรา ตาฝันฝันปั๊บ ฝันแล้วว่าตาก็ขายไก่ซื้อตัวละร้อย ซื้อไปซื้อมามันถูกแต่ตัวเดียวตัวเดียว ไม่ถูกถึงสองตัว ถูกตัวเดียวใครได้เงินเขานี่แม่นไหม
อืม
ก็เลย นี่มันเข้าฝันที่นี่เข้าฝันเลยว่าเพราะเพราะนั่นพระอัสดงมาแล้ว ก็คนพระอัสดงอยู่สำเร็จไปนู่นน่ะ ไม้ดำๆนู่นน่ะป่าไม้น่ะพูดทั้งนี้สองคนพ่อน่ะ พ่อนั้นก็ซื้อไม่หยุด พอแต่นี่ก็ ไปขอเลขพระไปพระอัสดงหยุดหยุดอยู่ด้านหน้าว่างี้ เข้าไปเมียงถึงเลยผมจะจีนั่งกราบนี่ตาไปก็นั่งอย่างนี้แหละก็จะกราบพระ พระก็ว่า โอ้ยให้ได้ก็บ่ถูกหรอกโยม โยมเฮ็ดแต่บุญท่านบ่เฮ็ด
เฮ็ดแต่บุญทานบ่เฮ็ด
นี่ตาหยุดซื้อแต่ก็นั้นเลยเท่าทุกวัน
อ๋อเฮ็ดแต่บุญทาน
เออเข้าฝันแล้ว
ทานไม่ทำ
แสดงว่าการเสริมบารมีเสริมดวงเสริมบารมีเนี่ยต้องต้องต้องทำทานด้วยใช่ไหม
เออ ต้องทำทานด้วย
ต้องทำทาน
โอ้จะ
แต่ตานี่จะบอกไปได้แล้วได้นี่ใครขอให้
อ๋อใครขอให้
ครับ ปลูกถั่วก็โค้งนี่ได้เอาไปเต็มถุงครึ่งถุงใครขอให้เขาไปเหลือไม่หลายดอกเพราะแต่ได้กิน
อันนี้ก็คือทาน
ทาน
อ่ะ
นี่ก็ทำอยู่
ตาอธิบายหน่อยระหว่างบุญกับทานเนี่ยมันต่างกันยังไง
อืม
สำหรับ
อืม
คนที่ยังไม่รู้
บุญกับทานนี่ก็ คือว่า เราทานทานไปแล้วปั๊บเราอย่าไปเสียดายถ้าเสียดายมันก็ไม่ได้
อ๋ออย่าเสียดาย
บุญ เอออย่าไปเสียดาย
ทาน
เราทานนิด ทำไมยังได้บุญหลายอ๋อ ทานหลายทำไมยังได้บุญนิด
ทาน อ๋อ
คือตอนนั้นพอถ้าทานหลายปั๊บ มันมาเสียดายเงินเด้นี่แม่นไหมมันหมดเงินถ้าทานหลาย
ครับก็คือว่าทำทำทานบริ
ทำทานเสียดายมันก็ไม่ได้
อ๋อเหมือนเหมือนกับบริจาคเงินไป
อืม
ครับ
แล้วเสียดายเงิน
เสียดายเงินนี่มันไม่ได้นะ
ครับ
ก็คิดดูแต่ว่าคนนั่งใกล้พระ หวังว่าจะได้บุญหลายไม่ใช่นะคนนั่งหลังจะได้บุญหลายกว่า เพราะคือว่าจิตใจเขา
อ๋อ
มุ่งมั่นทำบุญ ไอ้คนนั่งไกลหวังว่าจะได้บุญหลายคือว่าทำไปแล้วปั๊บ
คือ
ทำเอาหนา อยากใส่ไปหลายเขาใช้สี่ห้าร้อยยังใช้เป็นหมื่นเป็นแสน
อืม
นี่นะว่าคือว่าทำบุญ อวดมี
ครับ
นี่นี่มันไม่ได้เลย
คือความความหมายของตานะครับ
ครับ
สมมุติว่า คนทำบุญเนี่ยทำแค่ห้าสิบบาทแต่ทำด้วยใจบริสุทธิ์เนี่ย
ครับ ใจบริสุทธิ์
ก็ยังได้บุญมากกว่าคนที่ทำล้านหนึ่ง
ได้ ทำมาก
โดยที่ทำแบบอยากได้หน้าใช่ไหมครับ
เออ นั่นแหละ
อันนั้นก็คือทานมันต่างกัน
มันทานต่างกัน
ห้าสิบบาทจะได้ทานมากกว่า
นั่นแหละ ก็เขาทำแค่สลึงหนึ่งสองสลึงก็ไม่เสียดายก็เขาก็ได้บุญ
อืม
ครับ
โดยตรงของเขา
ทำด้วยใจบริสุทธิ์นะครับ
ได้บริสุทธิ์ มันเป็นงั้น ตาทำไปแล้วบทให้อะไรเขาไปแล้วตาไม่เคยเสียดาย
อืม
อย่าไปคิดถึงว่าโอ้กูให้มึงไปแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ ยามเครียดมาลำเลิกเขาอย่าไป
อ๋อ
พูดเขาอย่าลำเลิกเขาเออ
ทวงบุญคุณเนาะพูดถึงว่าทวงบุญคุณเขาอีก
เออทวงบุญบุญเขาอย่าไปคิดเออนั่นแหละมันไม่ได้บุญของอีกหรอก
อย่าไปคิดบุญคุณ อืม ถ้าคิดถ้าคิดว่าเป็นบุญคุณก็ไม่มีไม่ใช่ทานละ
ถ้าไปทำอย่างนั้น ครับ ไม่ได้ทานแล้ว
เป็นการยืม
เออ มันดูแล้วนั่นสุดแล้วแต่สิบคนก็สิบหัวใจ บอกตรง
แล้วตามีตัวเลขอะไรที่ชอบเป็นพิเศษไหมครับ
อืม
ไม่มีเลย
ไม่มี
อืมคือว่าคุณตา
ตาอายุเท่าไหร่ครับ
อายุเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า
ครับ ปีระกา ระกาไก่
ไก่
ครับ
คุณตาอายุเจ็ดสิบห้าปีเนาะ
เจ็ดสิบห้าเนาะ
ตาบ้านเลขที่เท่าไหรตาบอกบาบอกบ้านเลขที่ได้ไหม
ที่ห้าสี่
ห้าสิบสี่
ครับ
อ๋อบ้านเลขที่
ห้าสี่เจ็ดห้า
ห้าสิบสี่เจ็ดสิบห้าเผื่อมีคนอยากชอบอายุ
อืม
ตาเนาะเอาไปซื้อ
ครับ
<laughs> ตาตาบอกว่าตามีพระธุดงค์มาเข้าความฝันแล้วว่าไม่ให้ซื้อเนาะซื้อใดก็ไม่ถูก
แต่ ครับซื้อได้ก็ไม่ถูกหรอกคือว่าเฮ็ดแต่บุญท่านท่านไม่ทำ
อ๋อ
แต่บอกคนอื่นถูกเนาะ
แต่บอกคนอื่นถูก
ถูกให้ก็ได้ตัวบอกให้คนอื่นเขาซื้อถูกไปเรื่องของเขาบุญของเขา
บอกคนอื่นถูก
อืม
อ๋อ
แต่ซื้อเองไม่ถูก
ซื้อเองไม่ถูก
บอกคนอื่นถูก
ก็ฝันมาแล้ว ยังบอกพระบอกว่าให้ได้ก็บ่ถือดอกโยม
อ๋อ
เฮ็ดแต่บุญท่านบ่เฮ็ด
อืม
นี่แหละก็ทำทานก็ทำอยู่แต่ว่าทำ ทำยนว่าทำกับคน นี่ตาเห็น
ครับ
เออ ทำกับผีนี่ตาไม่เห็นเหลียวไม่เห็นเลยทำคนนี่คือว่า ตานี่มีเงินปั๊บเอาใหายนายนี่ไปแล้วสิบบาท
เนาะ
คือบริสุทธิ์ใจมันก็
ครับ
นี่แหละทำบุญตาเห็น
อ๋อทำบุญตาเห็นคือทำปุ๊บเห็นผลเลย
ครับ เห็นผลเลย
อืมแต่ทำกับ
อืม
นี่ทำบุญ
ทำกับผีนี่
ไม่เห็นหรอก
แต่ผีได้หรือไม่ได้
จะได้หรือไม่ได้
อืม
อืม
แต่เขาว่าทำบุญนี่ คนตายไปแล้วญาติเราตายไปแล้ว เราทำไปนี่ไอ้เบื้องว่าไปวัดให้พระรดน้ำให้ มันก็ยังจะได้บุญ
อืม
ถ้าเรารดน้ำเอาเองได้ก็มันก็ได้บุญคือกันถ้า
อืม
ครับ
เรารู้สวดได้รดได้
อ๋อลงสวดได้รถได้
อืมถ้าเราพูดเป็นเนาะ
เนาะ ตามีแรกตานั่นที่แรกนี่ ตาก็อ่านหนังสือไม่ค่อยออกแท้แต่ว่าที่แรกหมู่พวกนั้นไปบวช ว่าจะไม่เข้าไป ปะตัดสินใจเขาก็ยังไงเราก็ยังไง ไอ้คนที่ฉลาดเนี่ยอ่านหนังสือไปแล้วแผ่นหนึ่งสองแผ่นผมนั่งจำเอาจำเอาแล้ว
โอ้ดังจำเอา
เออ กราบหลวงปู่ยวนนี่หลวงปู่ยวนก็วัดนี่ แกตายไปแล้วเป็นทาสอยู่เจดีย์เขาก่อไว้
ครับ
แม่นั่นประสังแม่แกบอกว่าให้ไปกราบหลวงปู่ยวนแกศักดิ์สิทธิ์ นี่หลวงปู่ยวนนี่ศักดิ์สิทธิ์นี่หลวงปู่ยวนบ้านยีบึกนี่ ไปกราบปั๊บนี่เขาเป็นลูกศิษย์ลูกหา พอ มันนี่ก็หมูก็ทองไปตาก็จำเอาจำเอาหมูเขาจำไม่ได้สัก
อืม ตาจำเอาเลยเนาะ
จนเท่าเออเท่าทุกวันตาก็ไม่หลง
อืม
อืม สวดนั่นสวดมนต์ตัดมนต์อะไร
ครับก็คือว่า
เออ
แข่งก็คือเรื่องโชคลาภนี่มันแข่งกันไม่ได้เนาะ
เออนั่น แข่งกันไม่ได้
เนาะถ้าเกิด
เออดวงใครดวงมันก็บอกเลยเด้
ครับ ถ้าแบบพอจะพูดในเรื่องสำหรับคนที่เขาชอบซื้อหวยฝากฝากถึงคนที่เขาชอบซื้อหวยชอบอะไรนี่
ก็ซื้อแล้วแต่เขาจะซื้อ
เป็น อืมอุทาหรณ์ไปเป็น
อืม ถ้า ตาก็ไม่บังคับเขา
ครับ
เขาอยากได้ก็โยนเขาซื้อก็ช่างเขาถูกก็ช่างเขาตาไม่ว่าอะไรเขาดอก
อืม ไม่ว่าอะไรเขาหรอกเนาะ
อืมไม่ว่าอะไรเขาดอก
แต่คือว่ามันมันแข่งกันไม่ได้นะมันขึ้นอยู่ที่ดวง
อืม แข่งกันไม่ได้แข่งบุญวาสนาแข่งไม่ได้ดอก
ครับ
อืม แข่งเรือแข่งพายมันแข่งได้ จีบอกคือตานี่ หนึ่งจีไปให้เอาของเขา ตาจะไม่เอา อย่าให้ชกลักเล็กขโมยน้อยตาก็จะไม่เอา
ครับ
ใครจะว่าไงก็ช่างเขามียังไงก็ช่างตาจะไม่อิจฉาเขา เพราะว่าหลวงของเขา ปู่ย่าตายายของเขาทำบุญมาให้อย่างเขาได้มั่งมีเขาทำมาหลายก็ลูกหลานของเขาก็ได้มั่งมี
อืม
ก็นี่พ่อแม่ของเราทำให้เรามามีสำนีก็
คน
ทำมานิดเราก็มีอยู่นิด
อ๋อคล้าย
โนด ต้นคำชะโนดเป็นไหนนี่แหละไอ้ชื่อไอ้ไม้ไม้เขาถูกนี่แหละ
อืม
ต้นคำชะโนดนี่แหละ ก็คือยัง หัวนายเนี่ยสองคนเนาะ ก็เขาไอ้ในโทรทัศน์ก็เห็นทั้งต้นตะเคียนอย่างนี้แหละ
ไฟมันไม่ชัดเลยอ่ะ
อืม
เขาถ่ายรูปนะในในโทรทัศน์นะเขาออกข่าวก็โทรทัศน์
อืม
ตาก็เปิดไปก็เห็นเห็นก็เขียนเอาไว้ นี่นะ
โอ้ตาเห็นตาเขียนเอาไว้
เขียนกระดาษไว้
คือคนไปเอานั่นไปสองคนอย่างนี้แหละ
ครับ
ไปเอาก็ต้นตะเคียนอย่างนี้แหละ
โอ้
ก็เขาออกข่าวในโทรทัศน์ ต้นคำชะโนดเขาว่าเขาไปเอานั่น
อืม
ก็ไปเอาที่นี่ก็ ไปสองคน ก็ทับแป้งอย่างว่านี่แหละ ไปสองคนก็ไอ้คนหนึ่งได้
มันมืด
มันผิดกันคนละตัว เลขสามตัวได้
มืดไม่เห็นตาเลย
เออ
ไม่เห็นหน้าตาเลย
ก็
เออเปิดไฟได้อยู่เนาะตาเหลื่อมตาไหม
ฮะ
เหลื่อมตาไหม
เริ่มดอก
อ๋อ
ทีนี้ก็ไปเอา ไปเอาออกมา ออกมาแล้วทีนี้ก็ ได้เลขคนคนละตัวแต่เลข เท่ากันทั้งสามนั่นแหละแต่ว่ามันผิดกันคนละตัว ทีนี้ออกมาแล้วทีนี้ไอ้คนภาคในโทรทัศน์ว่า ไอ้มาก็ว่าอีไปเอาเลขไงไม่ได้คือกันอย่างนี้ได้
อืม
คือนายสองคนเนี่ยไปเอามามาว่าเลขไงไปเอาด้วยกันใกล้บนเขียนด้วยกันไม่ได้คือกัน ทีนี้ไอ้คนอยู่ทางนอกนั่นก็ว่าเอ้าสุดแล้วแต่ดวงใครดวงมันว่าได้ ตาก็เขียนเอาไว้ให้เลขสามตัวนั่น
อืม ที่เห็นในทีวีใช่ไหม
โอ้ ครับในโทรทัศน์นะ
แล้วเขาเขียนไว้ในกระดาษ
เขาบอกว่าเลข คนนั้นมันเลข ไอ้ห้าหกเจ็ดอย่างนี้แหละ ไอ้คนหนึ่งเป๋าได้ไม่ได้ห้าหกเจ็ดได้ ได้สี่ ไอ้ หกเจ็ด ไอ้คนหนึ่งได้ห้าหกเจ็ด
อืม
ผิดกันคนละตัวนะ ก็ทิ้งกันเลยตาก็เขียนเอาไว้เขียนไว้แล้วทีนี้ ตามาเสี่ยงทีนี้ เสี่ยงเราไอ้คนกับบ้านแหละซื้อไม่อยู่ดอกคนผู้หญิงนั่นซื้อก็มาถามว่าในเลขตัวนั้นเงินมึงเสี่ยงดูว่าไง ตาก็เสี่ยง ก็เขียนได้ก็ใส่กระหมอนได้ก็ยกมือไหว ก็นอนนอนหนุนไหว ฝันเห็นยายเอียง คนกับบ้านชื่อยายเอียงนั่นแหละ
โอ้ฟันเห็นได้ยัง
เนี่ย ยายเอียงนี่ ไอ้ยายของไอ้คนถูกเลขเด่นว่าได้ล้านสองล้านนี่แหละ
ครับ
อืม
สองสามล้านนี่แหละ ชื่อยายเอียงฝันเห็นยายเอียง ตาก็ไม่รู้ตีเนาะฝันเห็นยายเอียงคนเดียวนั่นแหละ ไอ้เสียงเลขตัวห้าหกเจ็ดนี่แหละ ทีนี้ไอ้คนซื้อนั้นว่า เอียงก็ออกตีง่ายง่าย ก็ซื้อไอ้ตัวนี้ให้
อืม
ถูกได้เป็นหมื่นนั่นแล้วแต่แกไม่เคยซื้อไอ้นี่เนาะแกซื้อเซ็กนี่ยาวจนแขนหนึ่งนั่น ชื่อยายจบยายจบนั่น
<laughs>
ก็ทีนี้ก็พอจะถูก ตั้งวันมาถามมันไม่ได้ว่างี้ ถามแล้วถามอีกก็ไม่ได้ก็ไม่ได้แต่ตัวเดียวเด่นแกถูกก็เอามาให้ร้อยหนึ่ง เด่น ไปเลี้ยงงัวก็เห็นกันก็ ไปขึ้นเห็นเลยก็เลยบอก บอกว่า มึงฝันไงมึงอ่ะ ไม่ใหญ่ผมฝันว่า เห็นฝันเห็นยายเอียงยายเอียงก็ออกแกมาซื้อถูกของแกโดยตรงเลยนะสามตัว ได้หลายหมื่นเองคนนั้นก็เอามาให้ ตานี่ร้อยหนึ่ง ตั้งคนมาถามอีกทำไมก็ไม่ได้เท่าทุกวันนี้ไม่ได้สักตัว
อืม